สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ma Home and Land อีกครั้งนะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านเดี่ยวมือสองค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลช้างม้อย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ 59 ตารางวา มีจำนวน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว และห้องเก็บของขนาดกว้างค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ สถานที่ใกล้เคียงห่างจากประตูท่าแพเพียง 750 เมตร ไนท์พลาซ่า 2.2 กิโลเมตร สนามบินเชียงใหม่ 6 กิโลเมตร และเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ 9 เมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะคะ ห้องค่อนข้างกว้างมากค่ะ สามารถเก็บของได้จุมากๆเลย บ้านหลังนี้มีอายุ 15 ปีแล้วค่ะ แต่สภาพยังเหมือนสัก 5 ปีเองนะคะ เพราะเท่าที่เดินสำรวจเนี่ย มองแทบไม่เห็นรอยร้าวของตัวบ้านเลยค่ะ จะมีแต่รอยร้าวบนผนังเล็กๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็บนฝ้าเพดานไม่มีรอยน้ำรั่วซึมเลยค่ะ ในส่วนของกำแพงบ้านนะคะ ได้มีการก่อสูงขึ้นไปจากเดิม เพื่อเน้นความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องยอมรับในฝีมือของช่างที่สร้างบ้านหลังนี้นะคะ ที่สร้างบ้านได้มีคุณภาพมากๆเลยค่ะ โครงสร้างไม่มีการทรุด ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยไม่มีรอยรั่วของน้ำเลย คือทุกอย่างยังดูดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องรับแขกนะคะ ประตูทางเข้าสามารถเข้าได้2ทางค่ะ ตรงนี้เป็นประตูด้านหน้านะคะ ส่วนที่เรามาเมื่อสักครู่เป็นประตูด้านข้างของบ้านนะคะ แล้วก็จะมีบันไดที่เล่นระดับเพื่อที่จะไปห้องนอน ห้องนอนก็จะเป็นห้องซ้ายกับห้องขวาค่ะ ห้องนี้เป็นห้องครัวนะคะ ติดฮูดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีตู้เย็นมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันหมดแล้วค่ะ สามารถยกกระเป๋าย้ายเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลย เพราะว่าเจ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลัง ไม่เอาอะไรติดตัวไปเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำด้านนอกนะคะ ยังดูเหมือนใหม่อยู่เลยใช่ไหมคะ เจ้าของบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีการรีโนเวทหรือทาสีใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ วัสดุที่ใช้เป็นวัสดุเกรดดีค่ะ มีคุณภาพ แล้วก็เจ้าของบ้านดูแลบ้านได้ดีมากเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ 5 คูณ 5 เมตรค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์แล้วยังมีพื้นที่เหลืออีกมากมายเลยนะคะ ติดมุ้งลวดเหล็กดัด มีผ้าม่านครบทุกห้องนะคะ วันที่มาถ่ายวิดีโออากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนมากๆเลยค่ะ แต่พอเข้ามาในบ้านหลังนี้อากาศไม่ร้อนเลยนะคะ เนื่องจากฝ้าเพดานของบ้านหลังนี้ค่อนข้างสูง แล้วก็ บริเวณนี้ค่ะ มีลมพัดผ่านตลอดเลยทำให้อากาศภายในบ้านไม่ร้อนเลยค่ะ ขนาดของห้องน้ำจะกว้างกว่าด้านนอกนะคะ แล้วก็ยังดูสะอาดยังดูใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 4 คูณ 4 เมตรค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบเช่นเดียวกัน มีแอร์ตู้เตียงครบนะคะ ท่านใดที่ชอบบ้านใจกลางเมือง แนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ ด้วยคุณภาพของบ้าน สภาพของบ้าน แล้วก็บริเวณรอบๆการเดินทางที่สะดวกนะคะ หรือว่าจะซื้อไว้เพื่อการลงทุนทำเป็นเกสต์เฮาส์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าย่านนี้นะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ที่ชอบพักอยู่บริเวณใจกลางเมืองเชียงใหม่แบบนี้ค่ะ ทำเลดีๆแบบนี้ บ้านสวยๆมีคุณภาพแบบนี้ หาแทบไม่ได้แล้วนะคะ สามารถนัดชมบ้านหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ